ห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช เป็นห้องที่จัดขึ้นเพื่อการปฏิบัติงานในด้านการขยายพันธุ์พืช โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ซึ่งเป็นการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศ วิธีหนึ่ง โดยการนำเอาชิ้นส่วนต่างๆของพืช เช่น ตาข้าง ตายอด เมล็ด มาเพาะเลี้ยงในอาหารสังเคราะห์ที่ประกอบด้วยอาหารแร่ธาตุและฮอร์โมนที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของพืช ภายในสภาพแวดล้อมที่ปลอดเชื้อจุลินทรีย์ สามารถควบคุมอุณหภูมิและความเข้มแสงได้ ทำให้พืชมีความสมบูรณ์ สามารถผลิตพืชได้จำนวนมากในเวลาที่กำหนด ต้นพืชแข็งแรงปราศจากเชื้อโรค เป็นการอนุรักษ์ขยายพันธุ์และปรับปรุงพืช ซึ่งสิ่งสำคัญสำหรับห้องปฏิบัติการนี้คือการปลอดเชื้อทุกขั้นตอน การทำงานแต่การเตรียมอาหาร การถ่ายเชื้อไปถึงการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ต้องมีการควบคุมพิเศษ ป้องกันการติดเชื้อตั้งแต่อุปกรณ์อุปกรณ์เครื่องมือใช้ต่างๆ ไปจนถึงการจัดห้องให้เป็นสัดส่วนเหมาะสมสำหรับการปฏิบัติงาน ซึ่งห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนี้ ส่วนใหญ่จะประกอบด้วย สี่ ส่วน คือ ห้องเตรียมอาหาร ห้องเก็บสารเคมี ห้องถ่ายเนื้อเยื่อ และห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ โดยทั่วไปสามารถรวมส่วนของห้องเตรียมอาหารและห้องเก็บสารเคมีเข้าได้ด้วยกัน แต่ตู้สำหรับเก็บสารเคมีต้องมีความจำเพาะ คือ มีสภาวะที่เหมาะสมในการเก็บรักษาสารเคมีแต่ละชนิด ดังแผนผังด้านขวา
ห้องปฏิบัติการและเครื่องมือพื้นฐานห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช โดยห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชจะแบ่งด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องด้วยกันดังนี้ ห้องปฏิบัติการเตรียมอาหาร Media Preparation Room หนึ่ง เครื่องแก้ว ปิเปต ปิเปตเป็นหลอดแก้วใสยาวปลายปิด ใช้สำหรับถ่ายเทของเหลวตามปริมาตรที่ต้องการอย่างละเอียด และมีความถูกต้องมากกว่ากระบอกตวง ใช้ในการดูดสารละลายที่ต้องการเตรียมปริมาตรที่แน่นอนและมีความแม่นยำสูง ในห้องปฏิบัติการจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบคือ หนึ่ง ปิเปตแบบปริมาตร Volumetric Pipette มีขีดบอกปริมาตรที่แน่นอนเพียงขีดเดียว มีลักษณะเป็นกระเปาะอยู่ตรงกลาง มีหลายขนาดตั้งแต่ หนึ่ง มิลลิลิตร ถึง หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สอง ปิเปตแบบใช้ตวง Graduated Pipette ปิเปตชนิดนี้ไม่มีกระเปาะ มีขีดแบ่งย่อยปริมาตร แต่ไม่แบ่งลงไปจนถึงปลายสุดของปิเปต ดังนั้นเวลาใช้ต้องระวังอย่าให้สารละลายไหลลงไปต่ำกว่าส่วนแบ่งขีดสุดท้าย ซึ่งจะทำให้การถ่ายเทปริมาตรได้มากกว่าที่เป็นจริง บีกเกอร์ Beaker ใช้เป็นภาชนะในการชั่งเตรียมสารละลายและตวงสารในการเตรียมอาหาร ลักษณะเป็นทรงกระบอกก้นแบน ปากแบะออกเล็กน้อย และจะมีจะงอยเพื่อช่วยในการเทสาร มักทำจากแก้วทนไฟ แต่ก็จะมีบีกเกอร์บางชนิดที่ทำมาจากพลาสติก โดยบีกเกอร์มีหลายขนาด ตั้งแต่ สิบ มิลลิลิตร ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หกร้อย มิลลิลิตร หนึ่งพัน มิลลิลิตร สองพัน มิลลิลิตร และ ห้าพัน มิลลิลิตร ขวดใส่สารละลาย Reagent Bottle ใช้สำหรับใส่สารเคมีเมื่อเตรียมสารละลายที่มีความเข้มข้นที่ต้องการแล้ว และจะเก็บสารละลายนี้ไว้ใช้ในภายหลัง ขวดแก้วทำมาจากแก้วโบโรแบบหนา สามารถทนต่อสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อน จะมีตั้งแต่ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ห้าร้อย มิลลิลิตร และ หนึ่งพัน มิลลิลิตร
ต่อมานะครับ glass rod นะครับผมแท่งแก้วคนสารนะครับ ลักษณะคือเป็นแท่งแก้วนะครับ ยาวปลายแบนมีขนาดความยาวอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ นิ้ว วิธีการใช้ใช้สำหรับคนสารละลายให้ผสมเป็นเนื้อเดียวกัน นอกจากนี้ยังช่วยในการเทสารละลายไปยังภาชนะอื่น โดยการเทสารละลายให้ไหลไปตามแท่งแก้วคน วิธีนี้จะทำให้สามารถควบคุมทิศทางการไหลของสารละลายได้ดีขึ้นอีกด้วย Cylinder หรือกระบอกตวง ลักษณะกระบอกตวงมีทั้งแบบทำด้วยแก้วและทำด้วยพลาสติก มีหลายขนาดให้เลือกใช้ โดยมีตั้งแต่ ห้า มิลลิลิตร จนถึง สองพัน มิลลิลิตร โดยที่กระบอกตวงขนาดเล็กจะมีการวัดปริมาตรได้เที่ยงตรงมากกว่าขนาดใหญ่ วิธีการใช้เป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับวัดปริมาตรของเหลว หรือใช้ตวงสารละลาย ให้มีปริมาตรตามที่ต้องการ ปริมาตรสารละลายที่ได้จากการวัดด้วยกระบอกตวงเป็นปริมาตรประมาณการเบื้องต้น หากต้องการความแม่นยำสูง จะต้องใช้อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ตวงวัดประเภทความละเอียดสูง เช่นปิเปต เป็นต้น Flask หรือขวดรูปชมพู่ ลักษณะขวดรูปชมพู่หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า conical flask ทำด้วยแก้ว มีลักษณะเป็นทรงกรวย มีสเกลบอกปริมาตร มีหลายขนาดด้วยกัน แต่ที่นิยมใช้ในห้องปฏิบัติการเคมี มีขนาดความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิลิตร วิธีการใช้งานนิยมใช้ในการไทเทรตสารละลาย ใช้เป็นเครื่องมือที่ใช้เตรียมสารละลายมาตรฐานหรือใส่อาหารเหลวสำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ Tissue Culture Bottle ขวดแก้วเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ลักษณะการใช้งาน ขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อใช้สำหรับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เช่น กล้วยไม้ เห็ด เนื้อเยื่อพืช เป็นต้น เป็นขวดใสปากกว้างพร้อมมีฝาปิดพลาสติก Cup and Ball หรือลูกยางดูด ใช้ในการดูดสารใส่ปิเปตมีความทนทานสูง ยางยืดหยุ่นได้ดี ไม่หดตัว คืนรูปทันทีเมื่อมีการคลายแรงบีบ ลูกยางปิเปตขนาดเล็ก มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ยาว สามสิบแปด มิลลิเมตร เหมาะสำหรับใช้ในการปิเปตขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตร ถึง สอง มิลลิลิตร ดูปริมาตรสูงสุดได้ถึง สาม มิลลิลิตร ลูกยางปิเปตขนาดกลาง มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ สามสิบสอง มิลลิเมตร ยาว หกสิบ มิลลิเมตร เหมาะสำหรับใช้ในการปิเปตขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตร ถึง สิบ มิลลิลิตร ดูปริมาตรสูงสุดได้ถึง สิบ มิลลิลิตร ลูกยางปิเปตขนาดใหญ่ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร ยาว หกสิบ มิลลิเมตร เหมาะสำหรับใช้ในการปิเปตได้ ทุกขนาด ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตร ถึง ห้าสิบ มิลลิลิตร ดูปริมาตรสูงสุดได้ประมาณ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร Spatula หรือช้อนตักสาร ใช้สำหรับตักสารเคมี เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตวงสารที่เป็นของแข็ง โดยใช้ประมาณเมื่อตักสารแต่ละครั้ง ต้องปาดปากช้อนเพียงครั้งเดียว โดยไม่กดสารในช้อนก่อนปาดสาร ตักตวงสารที่อยู่ในรูปของแข็งเพื่อที่จะนำของแข็งนั้นๆ มาทำการชั่งตวงน้ำหนักแล้วนำไปใช้ในการ ทดลองต่อไป
สำหรับเครื่องมือชิ้นต่อไปนะครับ ในห้องปฏิบัติการการเตรียมอาหารทางการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ Media Preparation Room นะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเครื่องชั่งไฟฟ้า สอง ตำแหน่งนะครับ จะเป็นเครื่องชั่งชนิดดิจิตอลนะครับ ที่มี ความละเอียดนะครับ ทศนิยมจำนวน สอง ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ตามชื่อเครื่อง ซึ่งเครื่องชนิดนี้นะครับ เป็นเครื่องชั่งที่มีความละเอียดและความแม่นยำสูง ทศนิยม สอง ตำแหน่งค่าละเอียด ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ชั่งมวลออกมาได้ สิบ มิลลิกรัม เหมาะสำหรับงานหรือสินค้า เช่น การชั่งทองนะครับ ชั่งงานจิวเวลรี่ ชั่งเครื่องสำอาง ชั่งการใช้งานในห้องแลบ พวกสารเคมีต่างๆนะครับ ชั่งการใช้งานแบบผสม และงานอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ต้องการค่าความละเอียดนั่นเองครับ
เครื่องชั่งไฟฟ้าสี่ตำแหน่ง เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุด ในห้องปฏิบัติการ มักถูกใช้ในการวัดน้ำหนักมวลของของแข็ง ของเหลว หรือผงชนิดต่างๆ การประเมินและบันทึกน้ำหนัก จึงเป็นกระบวนการที่จำเป็นสำหรับห้องปฏิบัติการ เครื่องชั่งไฟฟ้าสี่ตำแหน่ง มักใช้สำหรับชั่งสารที่ต้องการในปริมาณเล็กน้อย เช่น ฮอร์โมน เครื่องกวนสารให้ความร้อน เมเนติกสเตอร์ ใช้สำหรับผสมและให้ความร้อนกับสารละลายที่เป็นของเหลว ซึ่งใช้สำหรับการทำปฏิกิริยาเคมีที่หลากหลาย ช่วยให้ของเหลวไหลเวียนในขณะที่ถูกให้ความร้อนเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นและสม่ำเสมอมากขึ้นค่ะ เครื่องวัดความเป็นกรดเป็นด่าง พี เอช มิเตอร์ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกใช้ในการวัดกิจกรรมไฮโดรเจนไอออนหรือความเป็นกรดหรือด่างในสารละลาย พี เอช มิเตอร์ ประกอบด้วยโวลต์มิเตอร์ที่ติดอยู่กับขั้วไฟฟ้าที่ตอบสนองต่อค่า พี เอช และขั้วไฟฟ้าอ้างอิง อิเล็กโทรดของ พี เอช มิเตอร์ ไม่ใช่ขั้วไฟฟ้าทั่วไป แต่ละอิเล็กโทรดจะมีชุดสารเคมีขนาดเล็กบรรจุอยู่ภายในเป็นของตัวเอง ไฟฟ้า ใช้ไฟฟ้าเพื่อให้เกิดสนามแม่เหล็กที่ขดลวดทองแดง เมื่อติดภาชนะโลหะจึงเกิดความร้อน เพราะฉะนั้นเตาชนิดนี้จะสามารถใช้กับภาชนะก้นแบบเฉพาะเท่านั้น หรือเป็นภาชนะที่ทำจากเหล็กหล่อ เตาจะไม่ทำงานหากไม่มีภาชนะที่อยู่หน้าเตา เตาชนิดนี้ใช้สำหรับต้มหรือหลอมอาหารที่เตรียมในปริมาณมาก เช่น สองถึงห้า ลิตร เป็นต้น เตาไมโครเวฟ ไมโครเวฟโอเว่น ทำหน้าที่เป็นเตาที่สร้างคลื่นไมโครเวฟจากพลังงานไฟฟ้ามาทำให้อาหารร้อน ไมโครเวฟที่ใช้กันทั่วไปเป็นพลังงานไฟฟ้าที่มีความถี่ราว สองจุดสี่ห้า กิกะเฮิรตซ์ หรือความยาวคลื่นราว สิบสองจุดสอง เซนติเมตร มีการสลับขั้วไปมาถึง สี่พันล้านครั้งในหนึ่งวินาที ไมโครเวฟมักใช้สำหรับต้มหรือหลอมอาหารที่เตรียมปริมาณน้อยๆ เช่น ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ลิตร เป็นต้น หม้อนึ่งความดัน ออโตเคลฟ เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับนึ่งฆ่าเชื้อ โดยมีหลักการการใช้ไอน้ำร้อนและความดันสูงทำให้ของที่ผ่านการนึ่งแล้วอยู่ในสภาพปราศจากเชื้อ โดยอุณหภูมิและความดันของเครื่องมีผลต่อการทำลายเชื้อ ถ้าหากเครื่องทำอุณหภูมิและความดันผิดปกติไป ประสิทธิภาพของการทำลายเชื้อก็จะลดลงไปด้วย โดยความดันที่ใช้คือประมาณ สิบห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ เตาอบความร้อน Hot Air Oven นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับทำด้วยโลหะสเตนเลสสตีลนะครับ ทั้งภายในและภายนอกนะครับ ใช้สำหรับการอบฆ่าเชื้อที่ติดมากับเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่ทนต่อความร้อนสูงได้นะครับ เช่น เครื่องแก้ว และเครื่องมือที่ทำด้วยโลหะหรือสเตนเลสสตีลทุกชนิดนะครับ โดยใช้ความร้อนประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับในการอบ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลานะครับในการอบเป็นเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ตู้เย็นครับ Refrigerator นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นตู้ที่ทำด้วยโลหะนะครับ และภายในนะครับโดนบุด้วยพลาสติกนะครับ สะดวกต่อการทำความสะอาดนะครับ ฉนวนซึ่งกั้นระหว่างโลหะ ระหว่างตู้ภายนอกและภายในนะครับ จะเป็นชั้นพลาสติก ซึ่งปัจจุบันนะครับจะใช้แผ่นโฟมในการ แบ่งชั้นระหว่างภายนอกและภายในนั่นเองครับ ซึ่งใช้สำหรับ อาการเก็บรักษาสารเคมีที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับ ห้องต่อไปนะครับ ห้องย้ายเนื้อเยื่อพืชครับ Transferation Room นะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งในห้องนี้นะครับ ได้แก่ตู้ย้ายเนื้อเยื่อนะครับ Laminar Airflow Cabinet นะครับ ซึ่งภายในตู้นะครับจะประกอบด้วยแผ่นกรองนะครับ จะเป็นแผ่นกรองฝุ่นละเอียด และกรองเชื้อจุลินทรีย์จากอากาศนะครับจำนวน สอง แผ่นนะครับ คือแผ่น Pre-filter นะครับ และ Absolute Filter นะครับ นอกจากนี้นะครับยังใช้ระบบอื่นๆ ร่วมด้วย เช่นการฆ่าเชื้อ เช่นการใช้แสง อ่า ยู วี หรือ Ultraviolet นะครับ ร่วมกับการฉีดพ่นด้วยเอทิลแอลกอฮอล์นะครับ ที่มีความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือการอบด้วยการฆ่าเชื้อฟอร์มาลีนนะครับ สองนะครับคือ forceps นะครับหรือปากคีบนะครับ วัสดุอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ จะเป็น อุปกรณ์สำหรับการคีบชิ้นส่วนเนื้อเยื่อนะครับสำหรับในกระบวนการตัดและคีบ หรือย้ายชิ้นส่วนของพืชนั้นลงขวดเพาะเลี้ยงนะครับ ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ให้ผ่านการฆ่าเชื้อนะครับ ซึ่งมีลักษณะหลากหลายแบบด้วยกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคีมแบบเรียบนะครับ จะไม่มีเขี้ยว คีมแบบมีฟันนะครับ จะมีเขี้ยวสำหรับการยื่นเข้าไปในการคีบตัวเนื้อเยื่อนะครับ ต่อไปคีมแอดสันนะครับ จะมีทั้งแบบเรียบและแบบมีเขี้ยวนะครับ คีมรัสเซียนะครับ เป็นคีมที่มีแรงในการจับเนื้อเยื่อค่อนข้างมากนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ฟันนะครับ แต่เป็นการเพิ่มพื้นผิวสัมผัสบริเวณปลายนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ DeBakey forceps นะครับ หรือ Wasserman forceps นะครับ ชนิดนี้นะครับ เป็นคีมชนิดที่มีปลายยาวและมีความบางนะครับ สามารถจับเนื้อเยื่อขนาดเล็กได้ดีครับ ยกตัวอย่างเช่นในการผ่าตัดเส้นเลือด หรือใช้เลาะต่อมน้ำเหลืองในบริเวณต่างๆนะครับ ต่อไปคีม Bonney นะครับ Bonney tissue forceps นะครับ เป็นคีมที่มีเขี้ยวที่มีรอยมากนะครับ ที่มีการจับและให้แรงการจับที่หนึบนะครับ ในการยึดจับกับตัวเนื้อเยื่อนั่นเองครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ด้ามมีดและใบมีดผ่าตัดนะครับ Knife and Scalpel นะครับ ใช้ในการตัดชิ้นส่วนและเนื้อเยื่อพืชนะครับ ก่อนใช้งานควรทำการนึ่งฆ่าเชื้อ ที่ที่มีการปนเปื้อนมากับใบมีดนะครับ ด้วยหม้อนึ่งความดันนั่นเองครับ ซึ่งลักษณะการใช้งานนะครับ จับด้วยใบมีดผ่าตัดนะครับ และเป็นด้ามจับแบบแบนนะครับ ซึ่งผลิตจากเหล็กกล้าหรือ stainless steel นะครับ ที่ปราศจากสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถทำความสะอาดได้ด้วยน้ำยาทำความสะอาดนะครับ ชนิดกรดและด่าง โดยที่อุปกรณ์นั้นไม่เสื่อมสภาพครับ
สี่ นะคะ ตะเกียงแอลกอฮอล์ Journal ลักษณะเป็นตะเกียง แบบที่ใช้แอลกอฮอล์เป็นเชื้อเพลิง เพื่อให้ได้เปลวเพลิง หรือเพื่อให้ได้เปลวไฟค่ะ วิธีการใช้นะคะ หนึ่ง ควรปรับไส้ตะเกียงให้สูงพอเหมาะ เมื่อจุดไฟแล้วจะได้เปลวไฟที่ไม่สูงหรือต่ำเกินไป สอง การเติมแอลกอฮอล์นะคะ ควรเติมประมาณครึ่งหนึ่งของตะเกียง โดยใช้กรวย และเติมด้วยความระมัดระวังอย่าให้หก เพราะเมื่อจุดตะเกียงแล้วนะคะ อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามได้ค่ะ จานแก้ว Petri Dish ลักษณะนะคะ จะเป็นจานเพาะเชื้อผลิตจากแก้วโซดา มีความใส มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อย มิลลิเมตร สูง ยี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ วิธีการใช้นะคะ วางฝาของจานเพาะเชื้อไว้ด้านหลังของจานเพาะเชื้อ และค่อยๆฉีดอาหารเลี้ยงเชื้อลงในฐานด้านหนึ่งของจาน ปิดฝาจานเพาะเลี้ยงไว้ และนำจานเพาะเลี้ยงเนี่ย ไป ไว้ด้านข้างที่ว่าที่วางไว้ตรงที่เดิม ระวังอย่าให้อาหารเลี้ยงเข้าไปในช่องว่างเล็กๆ ระหว่างฝากับก้นนะคะ หก นะคะ เข็มเขี่ยเชื้อ Inoculating loop ลักษณะนะคะ เป็นเส้นลวด มีปลายขดเป็นวงกลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่ มิลลิเมตรค่ะ ส่วนเข็มเขี่ยเชื้อนั้นนะคะ ปลายเหยียดตรงค่ะ วิธีการใช้เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการถ่ายเชื้อแบคทีเรียจากภาชนะหนึ่งไปใส่อีกภาชนะหนึ่ง เมื่อเวลาจะใช้เครื่องมือนะคะ จะต้องทำการ ให้เครื่องมือเนี่ยปราศจากเชื้อโดยการเผาจนกระทั่งลวดร้อนแดง และปล่อยให้เย็นก่อนนำมาใช้ค่ะ เจ็ด นะคะ ขวดแก้วเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ Tissue Culture Bottle ลักษณะนะคะจะเป็นขวดใสปากกว้างพร้อมฝาปิดพลาสติก วิธีการใช้ค่ะ ขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อใช้สำหรับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเช่นกล้วยไม้ เห็ดเนื้อเยื่อพืชเป็นต้นค่ะ แปด นะคะ ตะแกรงหลอดทดลองค่ะ Test Tube Rack ลักษณะนะคะ ตะแกรงหลอดทดลองจะทำจากวัสดุเหล็กกล้าไร้สนิม สแตนเลสเกรด สามร้อยสี่ ที่มี คุณสมบัติแข็งแรงทนทาน ไม่เป็นสนิม ทนทานต่อสารเคมี ซึ่งขนาดของตะแกรงหลอดทดลองจะมีขนาดตามหลอดทดลองที่ใช้ในห้องแลบค่ะ วิธีการใช้นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์สำหรับการตั้งวางหลอดทดลองขนาดต่างๆค่ะ
ห้องที่สาม ห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช Culture Action Room อุปกรณ์ที่หนึ่ง ชั้นวางเนื้อเยื่อพืช Culture Shelf ชั้นวางเนื้อเยื่อพืชจะมีหลอดไฟและชุดควบคุมการเปิดปิด สามารถแยกการเปิดปิดระหว่างชั้นได้ ชั้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช สามารถ made to order โครงสร้างได้ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างจากเหล็กหรือสแตนเลส ซึ่งแต่ละชั้นนะคะจะมีหลอดไฟ แอล อี ดี มีสวิตช์ไฟเปิดปิดแยกของแต่ละชั้น สามารถตั้งเวลาทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยทำงานเปิดปิดพร้อมกันทุกชั้น อุปกรณ์ที่สอง เครื่องเขย่าเชคเกอร์ เครื่องเขย่าสารละลายเชคเกอร์ เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเขย่าสารเคมี เขย่าสารละลายที่ต้องการ เครื่องเขย่าสารมีลักษณะการทำงานโดยมีหน้าจอสั่งการทำงานไปยังมอเตอร์ที่มีการทำงานแบบลักษณะหมุนวน Rotary Shaker เป็นวงกลม คือเขย่าในแนวตามเข็มนาฬิกา Orbital Shaker และเขย่าแบบไปด้านซ้ายขวา โดยทั้งหมดจะเรียกรวมกันว่าเครื่องเขย่าผสมสารเคมี หรือเชคเกอร์ อุปกรณ์ที่สาม เครื่องปรับอากาศและตัวควบคุมอุณหภูมิ เครื่องปรับอากาศและตัวควบคุมอุณหภูมิ คือเครื่องที่จะช่วยรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสม โดยเครื่องจะทำหน้าที่ปรับอากาศและควบคุมอุณหภูมิ รวมถึงความชื้น หากเลือกเครื่องควบคุมอุณหภูมิและความชื้นที่มีประสิทธิภาพ จะสามารถควบคุมอุณหภูมิและความชื้นได้อย่างแม่นยำ อุปกรณ์ที่สี่ เครื่องควบคุมเวลา Timer เครื่องควบคุมเวลา คืออุปกรณ์ตั้งเวลาและควบคุมการทำงาน ให้เอาต์พุตทำงานตามเงื่อนไขและเวลาที่ตั้งไว้ ให้เป็นไปตามที่ผู้ใช้ต้องการ ซึ่งส่วนใหญ่ Timer จะถูกใช้ในงานอุตสาหกรรมในโรงงาน โดยเป็นส่วนประกอบในเครื่องจักร ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมาก โดยในเครื่องจักรจะมีไทเมอร์จำนวนหนึ่งตัวหรือหลายตัว โดยขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งาน
ห้า หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ Fluorescent Lamp หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เป็นหลอดไฟที่ประกอบประเภทย่อยของหลอดแสงจันทร์หรือหลอดไฟไอปรอท โดยจะมีลักษณะคือ มีขนาดเล็กกว่า น้ำหนักที่เบากว่าหลอดไฟไอปรอทปกติมาก แต่มีประสิทธิภาพในการให้แสงสว่างสูง